สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเกิดผลทวงถามสัญญานายอัจฉริยะที่ให้ไว้ต่อหน้าศาลทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า คุณอัญชริยะคุณลืมสัญญาที่ให้ไว้กับผมต่อหน้าศาลหรือเปล่าครับที่คุณยกมือไหว้ขอโทษผมและรับปากผมว่าจะไลฟ์สดผ่านช่องคนอันเมืองไทยขอโทษผมตั้งแต่เมื่อวานที่คุณนําความเท็จมาฟ้องผมจนผมต้องฟ้องคุณกลับในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จกับทนายของคุณก่อนสืบพยานคุณแถลงต่อศาลยังไงผมก็เชื่อใจคุณตามนั้นซึ่งเรื่องคดีผมให้อภัยคุณและยินดีถอนฟ้องให้คุณทันทีคุณจงใจหรือหลงลืมที่ จะไม่ไลฟ์ขอโทษผมตามสัญญาผมลูกผู้ชายทําตามสัญญาไม่ดําเนินคดีกับคุณต่อและผมทวงสัญญาแบบลูกผู้ชายคืนจากคนชื่ออัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แค่นี้ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ